วิศวกรนะครับผมเป็นวิศวะกู หกเหลี่ยมเบอร์หกใช่ไหม
ไอ้นี่เบอร์ห้า
อ่าอันนี้เบอร์ห้า สวัสดีวัยรุ่นไทยแลนด์แดนอธิปไตยทุกคนนะครับผมวันนี้เราอยู่กันกับช่องจอร์ด Channel นะครับผมอ่ะ ทุกคนครับเดี๋ยววันนี้นะครับผมเราเนี่ยจะมา แปลงโฉม เจ้าตัว X300 นะครับผมโดยการไปใส่แร็คหน้าและก็แร็คข้างหลังนะครับผม ต้องบอกอย่างนี้ว่าแร็คหลังเนี่ยผมซื้อมานะครับผมด้วยเงินเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็น พันเก้าร้อย นะครับผมแต่แร็คหน้าเนี่ยเขาขายแพงมากเขาขายอยู่ประมาณ สี่พัน ซึ่งผมรู้สึกว่าเฮ้ย สี่พัน แม่ง เออมันแพงจริงอะ่ะผมก็เลยคิดว่าโอเคงั้นทำยังไงดีผมก็เลยไปเอาของเทียบของเพื่อนเนี่ยมานะครับผมแล้วก็ให้เพื่อนที่เป็นช่างเชื่อมเนี่ยเชื่อมให้นะครับผมซึ่งแร็คข้างหน้าเนี่ยมันก็ค่อนข้างมีรายละเอียดตรงที่ว่าตรงนี้เนี่ยมันจะต้องมีตัวกันรอยนะครับผมแล้วก็ ตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีเขาเรียกว่าพลาสติกกันรอยนะครับผมไม่ให้รถเนี่ยเป็นรอยนะครับผม อันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเราให้ดูก่อนว่าหลังจากที่เราเปลี่ยน แร็คไปนะครับผม รถมันจะออกมาในสภาพไหนอันนี้ให้ดูก่อนนะครับจริงๆมันมีเขาเรียกว่าตัวกันล้มข้างๆนะแต่ว่าตัวกันล้มข้างๆเนี่ยเเราไม่ใส่ก่อนเราจะลองเปลี่ยนไปทีละชิ้นดูก่อนนะครับผมว่ารถมันจะมีสภาพเป็นแบบไหนนะครับผมหลังจากที่เปลี่ยนแล้วประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันหลังจากเปลี่ยนแร็คแล้วมันจะเป็นยังไงไปดูกันครับ โอเคครับผมทุกคนตอนแรกผมกะว่าจะทำที่บ้านนะครับแต่ว่าเอ่อ เครื่องมือหายนะครับเราก็เลยเอามาเอ่อทำที่ร้านนะครับผมซึ่งนี่ครับผม พอ เราใส่นะครับผมมันก็จะมีตัวนี้ แล้วก็มันจะมีตัวนี้นะครับผมที่เราเชื่อมมานะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเอามายึดกับตรงนี้นะครับผมแล้วก็มันจะมีน็อตตรงนี้มานะครับผมยึดกันนะครับผมรูปมันก็จะออกมาประมาณนี้นะครับผมอ่าเป็นไงหล่อขึ้นปะ หล่อขึ้นปะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูข้างหลัง ข้างหลังเนี่ยตอนแรกกะว่าจะเชื่อมเองเหมือนกันนะ แต่ว่าผมไปเห็นตัวหนึ่งมานะครับผมเขาทำข้างหลังเป็นลายธงชาตินะครับผมซึ่ง เออผมก็รู้สึกมันสวยดีแล้วก็โอเคราคาไม่ไม่สูงมากนะครับ แล้วก็พอใส่ดูแล้วเฮ้ยเท่ดีว่ะนะก็เลย เอ่ออันตัวนี้เนี่ยซื้อมาแล้วก็งานค่อนข้างที่จะเนียบอยู่นะครับผมนี่ดูนะครับผมนี่งานค่อนข้างที่จะเนียบสีอะไรก็โอเคอยู่นะครับ แล้วก็แข็งแรงเพราะว่าอันนี้เนี่ยผมบอกก่อนว่าเดี๋ยวเราเนี่ยจะ ใช้เอาไว้บรรทุกกระเป๋าเวลาเราเดินทางไกลนะครับผมซึ่งตรงนี้ก็ อาจจะใส่กล่องนะครับผมเป็นบล็อกนะครับผม แล้วก็ข้างบนเนี่ยก็เอ้ยข้างข้างหน้าเนี่ยก็อาจจะ เอ่อเดี๋ยวเราดูก่อนนะครับผมเพราะว่าอันนี้ไม่ใช่วิศวกรนะครับผมเป็นวิศวกูนะครับก็เลยต้องลอง test ดูก่อนว่าข้างหน้าเนี่ยมันจะลงหรือเปล่านะครับผมสำหรับแร็คหน้านะครับเพราะว่าเราไม่แน่ใจว่าเหล็กที่เราใช้หรือว่าเชื่อมมาเนี่ยน้ำหนักมันจะได้หรือเปล่าโอเคไหม อ่ะโอเคนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูครับว่าหลังจากที่ใส่เสร็จแล้วมันจะออกมาในรูปแบบไหนโอเคเดี๋ยวเราไปดูครับผมวิธีการใส่แร็คหลังเนี่ยไม่ยากเลยอ่าน็อตเบอร์สิบสองนะครับผมแล้วก็ แล้วก็หกเหลี่ยมนะครับผมใช้แค่นี้อ่าใช้น็อตเบอร์สิบสองกับหกเหลี่ยมนะครับผมมันก็จะมีเอ่อเขาเรียกว่าบูทไหม อ่ามันมีบูทมาให้นะครับผมลองตรงนี้นะครับผม แต่ปัญหาที่ไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่านั่นก็คือพอเปลี่ยนมาแล้วปุ๊บ มันจะปิดเบาะได้แบบง่ายๆเหมือนตอนที่เพิ่งซื้อมาอะไรที่มันเป็น modify แน่นอนครับว่า มันจะไม่สมบูรณ์แบบเหมือนเดิมนะครับผมแต่ดูครับเดี๋ยวไปดูว่าฝีมือช่างเเขาจะทำให้มันเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับผมอ่ะเดี๋ยวไปดูตอนเสร็จว่าออกมาแล้วมันจะหล่อหรือเปล่านะครับผมอันนี้ก็เป็นวิธีการติดตั้งเองอ่ะเดี๋ยวผมติดตั้งให้ดู จะคิดแล้วไหม ปั๊บตรงนี้นะครับผมก็ แกะมาเลยนะครับผม อ่าโอเค สำหรับตัวหกเหลี่ยมนะครับผมก็ใช้เป็นเบอร์หกนะครับผมแม่นด้วยเป็นไงแหมไม่เคยจับเครื่องมือมานานเสือกรู้อีกกู <laughs> โอเคนะครับก็ง่ายๆนะครับผมวิธีการโอเค เราแกะน็อตเสร็จปุ๊บต้องแกะถุงนะครับผมเพราะว่าอันนี้จริงๆเนี่ยถ้าจะปลอดภัยก็ต้องใส่ถุงแต่ว่า อันนี้เราต้องถอดถุงนะครับผมเพราะจะได้เกิดความสวยงาม ว้าย <laughs> อ่ะ งานดีงานดีงานดี ซึ่งของเดิมมันเป็นตัวน็อตอย่างเดียวนะครับจริงๆผมว่ามันทำมามันรู้แล้วว่ามันจะมาขายของนะ ว่าเออเดี๋ยวคนต้องไปใส่หาซื้อมาใส่แน่นอน นะครับผม โอเคครับผมเพื่อนๆหลังจากที่เอ่อ เราทำการใช้ เรียกว่าประแจเบอร์สิบสองนะครับผมเบอร์สิบสองเห็นไหม ขันออกไปนะครับผมเราก็ต้องเปลี่ยนน็อตตรงนี้นะครับผมเป็นหกเหลี่ยมนะครับผมก็เป็นเบอร์ห้านะครับส่วนข้างหลังก็เป็นเบอร์หกเหมือนเดิมนะครับผมใช้น็อตตัวเดิม อ่ะไม่ยากนะครับผมเพราะว่าเขามีบูทใส่มาให้แล้วนะ โอเค เดี๋ยวดูว่าพอปิดเบาะแล้วมันจะ แน่นมันจะแข็งหรือเปล่า อืม โอเค นี่ก็ข้างหลัง อันนี้เบอร์หกนะครับผมประแจใส่ง่ายครับ ทำที่บ้านก็ได้แต่ประแจผมหายครับ อ่ะเรียบร้อย รอขึ้นไหม ครับ โอเคเดี๋ยวดูนะปัญหามันคือ เฮ้ยยังโอเคอยู่นะ โอ้อันนี้แหละครับ ที่ไม่โอเค โอเคก็ได้อยู่นะไม่เหมือนไม่มีปัญหา อ่ะอันนี้แลกหลังเสร็จไปแล้วนะครับผมเดี๋ยวรอข้างหน้า ดูว่า เปลี่ยนมาแล้วจะเป็นยังไงนะครับผม เป็นไง เท่ปะไอ้ฟ้า ส่วนสำหรับตัวนี้นะครับผมเวลาเราเอามาเอ่อเขาเรียกว่าสอดไว้ตรงนี้นะครับผมก็อันนี้พี่เขากันไว้ให้นะครับผมนี่ถ้าผมใส่เองกูไม่กันอีกครับอันนี้พี่เขาก็กันไว้ให้นะครับผมด้วยเอ่อ สาม เอ็ม นะครับผมขอให้มาเป็นสปอนเซอร์ในรอบหน้านะโอเคนะครับผมเดี๋ยวใส่ไปตรงนี้อันนี้นี่ต้องบอกว่าผมไม่ชำนาญจริงเพราะว่าเดี๋ยวเกิดมันเอ่อใส่ผิดขึ้นมาซวยอีกกู อันนี้ไม่ค่อยเนี้ยบนะไม่ค่อยเนี้ยบที่ไม่ค่อยเนี้ยบนี่เพราะว่าผมเชื่อมเองนะครับผมเห็นไหมสีมันก็จะแบบงอนงอนแง่นแง่นหน่อยนะ โอเคนี่ก็เป็นวิธีการใส่นะครับ อ่ะปั๊บเข้าไป ตรงนี้นะครับผมแล้วก็ใส่น็อตยึดกัน
อ๋อได้แล้วเจดใช่ไหม
ฮะ
เจดเจดแนะนำมา
แกไม่ได้ทำร้านรถแล้วอ่ะ
ไม่ย้ายแล้วเนี่ย
ย้ายแล้ว
ส่วนตัวนี้นะครับผมก็ใช้หกเหลี่ยมเบอร์ห้านะครับผมแล้วก็ปัจจัยเบอร์อะไรดี ปัจจัยเบอร์สิบนะครับผม ให้พี่เขาขันดีกว่า อันนี้ครับผมก็ใช้เรียกว่า หกเหลี่ยมเบอร์ห้านะครับผมแล้วก็ปัจจัยเบอร์สิบนะครับผมลังกันเอาไว้อย่างนี้ซึ่งตัวนี้เนี่ยข้างบน นะครับผมกับข้างล่างเนี่ยมันลังกันเอาไว้อยู่แล้วก็ตัวนี้เนี่ยครับผมก็เอ่อเรียกว่าเป็นตัวรองนะครับผมเพื่อไม่ให้เหล็กมันกระแทกกับตัวไฟเบอร์หรือว่าเฟรมนะครับ โอเค อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับผมสามารถที่จะ นี่เป็นไงรอเลยไอ้สัส โอเคครับผมอ่ะเสร็จแล้วนะครับผมสองอย่างนี้นะครับ ที่เราเปลี่ยนไปเป็นไงเดี๋ยวเราไปดูสภาพว่า มันจะออกมาเป็นแบบไหนไปดูครับทุกคนหลังจากที่เราเปลี่ยนมาแล้วนะครับผมนี่ นะครับผมก็เสร็จแล้วนะครับผมนี่เห็นไหมครับว่าตัวนี้เนี่ยก็จะมีตัวรองนะครับผมนี่ นะครับแล้วก็มันก็จะยึดกับตัวนี้นะครับ นี่ก็ต้องบอกว่าตัวนี้เป็นหกเหลี่ยมนะครับผมเบอร์ห้าแล้วก็ตรงนี้เนี่ยก็เป็นน็อตเรียกว่าน่าจะเบอร์สิบหรือเบอร์สิบสองถ้าจำไม่ผิดนะ โอเคนี่ก็ติดตั้งการติดตั้งก็ไม่ยากครับ นี่เวลานี่เราก็จะวางของได้นะครับผมน้ำหนักได้สักประมาณสิบกิโล นะครับ อ่ะ ในส่วนของแร็คหน้านะครับผมสีก็จะไม่ค่อยเนียบหน่อยนะเพราะว่าพ่นเองนะครับผมนี่เห็นไหม เออเนี่ยเชื่อมเองพ่นเองก็จะเป็นอย่างเงี้ยโอเค อ่ะเดี๋ยวเราไปดูข้างหลังข้างหลังนี้ต้องบอกว่างานงานงานเนียบเนาะเพราะว่า เออนี่เห็นไหมครับผม ก็ตัวนี้เป็น Lambretta ธงชาติอังกฤษนะครับ คล้ายๆมินิคูเปอร์ นะครับผมก็อันนี้น่าจะวางกระเป๋าได้สักสิบห้ากิโล นะครับผมค่อนข้างที่จะเอ่อหนักเอ้ยค่อนข้างที่จะโอเคอยู่ส่วนเดี๋ยวให้มาดูข้างใน พอเปิดเบาะนี่อันนี้ก็ยังแบบเฮ้ยเปิดเบาะง่ายอยู่นะอันนี้ขนมของผมนะไม่ต้องไปดู นะครับผมอันนี้เมื่อกี้เราใช้เอ่อเบอร์หกนะครับผมซึ่งน็อตเนี่ยจริงๆมันก็จะเป็นน็อตอีกชุดหนึ่งนะครับผมเป็นเบอร์สิบสองนะครับผมเป็นประแจเบอร์สิบสองเมื่อกี้เราขันออกนะครับจากที่ให้ดูแล้วก็ขันตัวนี้ออก มีบูทรองอยู่ข้างล่างนะครับผมแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นหกเหลี่ยม เบอร์หกนะครับขันออกมาซึ่งเราเรามาดูแล้วอ่ะนี่ balance ของมัน มันก็จะไม่กระแทกอะไรเลยนะเพราะว่าบูทตัวนี้มันก็รองอยู่แล้วก็ตรงนี้เนี่ยมันก็เรียกว่า ค่อนข้างที่จะหนักคือข้างๆขอบๆเนี่ยก็ไม่ไม่ชนนะครับผมส่วนตัวนี้เนี่ยซื้อมา หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับผมใน Shopee ข้างหน้าเนี่ยเราเราเชื่อมเองนะครับผมก็เรียกว่าไปซื้อเหล็กซื้ออะไรมาเชื่อมเองนะครับผมดูจากเอ่อเรียกว่าใน YouTube มานะครับแล้วก็ไปเอาของเพื่อนเนี่ยมาเทียบโอเคก็ประมาณนี้ตรงนี้เนี่ยจริงๆหลายคนอาจจะเจอปัญหาตรงที่ว่าเบาะมันแข็ง อ่ะ นะครับจริงๆมันก็จะเด้งขึ้นมาเลยแต่ว่าอันนี้ก็ไม่แข็งมากนะโอเคก็ไม่มีปัญหาเรื่องเรื่องเบาะเรียกว่าเขาทำมาโอเคอยู่ โอเค นะครับผมสำหรับการใส่แร็คหน้าแล้วก็เอ่อแร็คหลังนะครับผมว่าทรงรถมันจะเปลี่ยนไปไหมนะครับผมเอ่อใครที่ชอบคลิปนี้วิธีการใส่แร็คนะครับผมทั้งหน้าแล้วก็หลังนะครับผมก็อย่าลืมกด subscribe กดแชร์หรือว่ากดไลค์นะครับผมใครมีคำถามอะไรครับคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับผมข้างล่างนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องไปก่อนครับผมโอเคสวัสดีวัยรุ่น